สวัสดีครับท่านผู้ฟังมาติดตามข่าวที่สะเทือนวงการศรีกากีนะวันนี้รวบตัวได้แล้วนะครับผู้กำกับโจ้ทนแรงกดดันไล่ล่าไม่ไหวติดต่อมอบตัวกับชุดพลตำรวจเอกสุชาติรวบแล้วบิ๊กใหม่บินสอบด่วน ความคืบหน้าคดีของผู้กำกับโจ้หรือพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผล อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ที่ร่วมกับพวกก่อเหตุ รุมทำร้ายร่างกายทรมานผู้ต้องหา โดยใช้ถุงคลุมศีรษะ กระทั่งผู้ต้องหาเสียชีวิตปรากฏเป็นคลิปเหตุการณ์เผยแพร่ไปทั่วในโลกของโซเชียลนำสู่การออกหมายจับขณะที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าผบตรสั่งการให้ตำรวจสังกัดภูธร นครสวรรค์ทั้งเจ็ดนายออกจากราชการไว้ก่อน ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวสำคัญผู้กำกับโจ้ มีรายงานว่าชุดสืบสวนติดตามจับกุม ได้รับการติดต่อจากผู้กำกับโจ้ขอมอบตัวก่อนมีชุดสืบสวนติดตามพิกัดได้ โดยผู้กำกับโจ้ถูกควบคุมตัวแล้ว และจะมีผู้พาตัวมาในเย็นวันนี้ประมาณ สิบหกจุดศูนย์ นาฬิกา พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตร ในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวนจะเดินทางจากกทมไปนครสวรรค์ คาดว่าเพื่อรอพบตัวผู้กำกับโจ้และสอบปากคำ โดยมีรายงานว่าพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตรก็จะเดินทางไปจังหวัดนครสวรรค์ในวันพรุ่งนี้ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่ อย่างไรก็ตามขณะนี้มีหลายกระแสข่าวระบุถึงแหล่งกบดานของผู้กำกับโจ้ ทั้งในประเทศไทยและที่ประเทศฝั่งเมียวดีประเทศพม่าแต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากชุดจับกุมแต่ที่ชัดเจนตอนนี้พันตำรวจเอกธิติสรรค์อยู่ในการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่แล้ว ขณะที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์ธีรสวัสดิ์รองผบตรให้สัมภาษณ์ในช่วงสายของวันนี้ถึงคดีของพันตำรวจเอกธิติสรรค์หรือผู้กำกับโจ้ว่าพฤติกรรมทางคดี มีความชัดเจนตั้งแต่ที่พลเมืองดีส่งคลิปมา เราก็พิสูจน์ทราบได้อยู่แล้วว่าเป็นใคร ซึ่งในส่วนของตำรวจที่ถูกจับกุมเขาให้ความร่วมมือให้การเป็นอย่างดีทั้งนี้ตนได้สอบสวนที่มาที่ไป ว่าทำไมผู้ตายถึงไปอยู่ที่โรงพักแต่เปิดเผยไม่ได้ทั้งนี้วันเกิดเหตุไม่พบว่ามีการจับกุมยาเสพติด หนึ่งแสน เม็ด ไม่มีการลงบันทึกประจำวันแต่มีการทำคดีชันสูตรตั้งแต่เริ่มแรก ส่วนใครเป็นคนปล่อยคลิปยังไม่สามารถพูดได้ ขณะนี้ตำรวจยังอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานหามูลเหตุการกระทำความผิดว่ามาจากการรีดเงินหรือว่ามีการพยายามหายาเสพติด เพราะต้องสอบปากคำตำรวจที่ตกเป็นผู้ต้องหาทั้งห้าคน แต่พฤติการเหมือนจะพยายามหายาเสพติดส่วนเรื่องการรีดเงิน มันเป็นเพียงข้อมูลที่สื่อรับฟังมาจากผู้ที่ส่งข้อมูลมาให้ รองผบตรเผยว่าจากการสอบปากคำภรรยาผู้ตาย ให้การยืนยันว่าในวันเกิดเหตุไม่ได้นำยาเสพติดมาด้วย ส่วนวันดังกล่าวมาพบตำรวจได้อย่างไรมีการสอบปากคำไว้แล้วแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ จากการตรวจประวัติผู้ตายย้อนหลังพบว่าเคยถูกจับกุมในข้อหาครอบครองยาเสพติดเมื่อนานมาแล้ว ส่วนผู้กำกับโจ้และตำรวจอีกนายที่ยังหลบหนีรองผบตรกล่าวว่ามีข้อมูลอยู่แล้ว ส่วนจะหลบหนีไปต่างประเทศหรือไม่ยังบอกไม่ได้แต่ยืนยันว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องจับผบตรบอกแล้วว่ายังไงก็ต้องจับมาให้ได้ เมื่อถามว่าจะจับตายหรือไม่พลตำรวจเอกสุชาติกล่าวว่าเขาไม่ได้ต่อสู้อะไร ถามต่อว่าอยากส่งสัญญาณอะไรถึงผู้กำกับโจ้ไหม พลตำรวจเอกสุชาติกล่าวว่าไม่ฝากแล้ว นี่ก็คือความคืบหน้าของผู้กำกับโจ้ที่ทำคดียาเสพติดแล้วก็สะเทือนวงการสีกากีโด่งดังไปทั่วโลกในขณะนี้นะครับ ข่าวล่าสุดถูกจับแล้วเดี๋ยวตามกันต่อครับว่าอนาคต การทำคดีนี้จะเป็นอย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ